เอออ่ะยืน อ่ะจึ๊กอ่ะจึ๊กเอาใหม่ขามันยาวใหม่มันลื่นมันลื่นมันลื่น ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
จับอยู่จับอยู่จับอยู่ใจเย็น
เอามาลุก ลุกแล้วเออ เอายืน อ่ะจึกอันไหนอ่ะจึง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 
ๆ
จึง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 
ทำอะไรอ่ะลูกทำอะไรลูก
จึงจึงจึงอ่ะยืนอ่านหนักหน่อยอ่านไป เลิฟ ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องต้องยืนเองยืนเองมายืนมายืน ขึ้นมาขึ้น
ฮึบเก่งมากเลยมาเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง
หนึ่งยืนมา
เร็ว
หนึ่งสองสามอ่ะจึ๊กเออ อ่ะลุกขึ้นมา
จังเลย
ยันยันมาจึ๊ก
ลื่น
จึ๊กจึ๊กไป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 เขาไปเขาไปเขา อย่าไปรับเขา
คนอยู่ไหนล่ะคนอยู่ไหน
มาลุกขึ้นมา จับมือใหม่ จับใหม่จับใหม่
อ้าวไม่เอาสิ
อีก2 อาทิตย์กันตั้งไข่แล้วเว้ย มานะ
ยายเสร็จแน่นะลึกนะ
จึง
เออเก่งจังเลยเออทำหน้าแป้นทำหน้าแป้น ใส่ตัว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 
จับแขนไว้ไงเขาแขนถ่วงน้ำหนักไว้อยู่
เว้ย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 
จึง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 
หนักยายแล้ว
เอ้ยจึกอ่ะนอนไปนอนไป
อ่ะเค้กลงไปลูก โอ้ยร้องไห้ ไม่ร้องเนี่ย
ยืนไหมยืนไหมยืนจับมือมา ยืนจับมา
ยกแขนโอ้โห
จับแขนมา เอายืนหนึ่งสองสามอึ๊บนั่นแหละ เอาอีกทีหนึ่งยืนอะตึกตึกอะจึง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 
ไหนหามาหาแม่
จึงจึงจึงอะจึง ไม่ไหวไม่ไหว อะจึง
พอ